สวัสดีนะครับ ผมต้นจากฮุนไดนะครับพิษณุโลกนะครับ วันนี้ต้นเนี่ยอยากมานำเสนอ ตัวใหม่ของจากฮุนไดนะครับ เป็นรุ่น Staria Elite นะครับ ตัวนี้ครับราคาเพียงแค่ 1,659,000 บาท ข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมครับ มันเป็นตัวที่มาทดแทนฮุนได H1 ที่ทำให้ลูกค้าจับต้องได้มากขึ้น ราคาไม่สูงเกินไป ที่อยากจะแนะนำเลยจริงๆนะครับ ฟังก์ชันดีกว่า H1 หลาย ๆ ส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนึ่งเลยเกาะถนนดีขึ้น เพราะขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยแบบ power แล้วนะครับทำให้ไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยในการเลี้ยวต่างๆ เข้าโค้งต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาครับมีเซ็นเซอร์ตัวเดิม H1 ให้เซ็นเซอร์หลังอย่างเดียวนะครับ ไม่แถมกล้องมาด้วย ตัวนี้ให้ทั้งด้านหน้า เซ็นเซอร์ด้านหน้าและกล้องด้านหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์หลังมาให้ครบเลยนะครับทำให้ลูกค้าใช้งานได้ง่ายขึ้นครับผม นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของความปลอดภัย มีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะเฉพาะ คู่หน้าในส่วนของ H1 นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่นะครับ ให้คู่หน้ามาเหมือนกันครับ ให้เบาะคนขับมาอีก 2 ลูกครับ ให้ตอนหลังเป็นม่านคาเทียมาอีก2ลูก2ด้านเลยนะครับ ครบเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วในเรื่องของ ความนิ่มนวลครับ คันเดิมนะครับ H1 เป็นขับเคลื่อนล้อหลังแล้วก็เป็น กึ่งคันแข็งเลยนะครับ ตัวนี้เป็น multi-link แล้วนะครับทำให้ในเรื่องของการนั่ง นิ่มนวลขึ้น นั่งสบายขึ้นเกาะถนนดีขึ้น ใครที่เคยเจออาการแบบนั่งหลังแล้วแบบเวียนหัวง่ายนะครับ ตัวนี้ครับลดอาการนั้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาครับเรื่องน้ำมันครับ ตัวนี้เป็นตัว Euro 5นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดจากทางฮุนไดนะครับ เครื่องยนต์ที่รองรับน้ำมันได้ถึง B20 ฟังไม่ผิดครับ B20 เมื่อก่อน H1 ได้แค่ B7 ธรรมดานะครับ ตอนนี้ได้ถึง B20 แล้วครับผม นอกจากนั้นนะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับ ให้มาครบขนาดนี้นะครับ ภายในนะครับ บุหนังมาเรียบร้อยนะครับผมนั่งสบายมีที่พักแขนให้พร้อมนะครับ หน้าจอนะครับ H1 เดิมไม่มีจอให้ ให้จอมาด้วยครับ พร้อมสวยงามเลยนะครับ ผมรองรับในการใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับ อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองดูนะครับว่างๆแวะเข้ามานะครับ หรือสนใจทักทายต้นได้นะครับ ด่วนนะครับ มีจำนวนจำกัด รถมีให้เลือกแค่ 3 สีครับ สีดำสีเทาดำ แล้วก็สีบรอนซ์เงินครับ ยังไงก็ทักทายต้นสอบถามข้อมูลได้ด่วนๆครับ